ขั้นตอนในการติวโจทย์ต้องทำอย่างไรครับ
1. ต้องทบทวนเนื้อหามาก่อน ดูเฉพาะสูตร สมบัติ และโจทย์ที่เป็นปัญหา ฝึกเขียน ฝึกทำ จนเกิดความชำนาญ
แล้วข้อ2นะครับ
2. ต้องลองทำโจทย์มาก่อน ให้รู้ว่าข้อไหนทำได้ หรือทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าทำได้ แต่ถ้าทำนาน ก็ให้ถือว่าทำไม่ได้ ให้ตั้งใจดูคลิปเฉลย เฉพาะข้อที่ทำไม่ได้ จนเข้าใจถึงเหตุและผลของข้อนั้นๆ ถึงแม้ยังไม่ชำนาญขนาดดูคลิป ก็ไม่เป็นไร แต่ได้รู้และเข้าใจแล้วว่า อะไรเป็นเหตุเป็นผล
พอดูคลิปจบแล้วทำยังไงต่อครับ
3. ให้หาเวลาว่างในการทบทวนข้อนั้นๆอีกครั้ง แล้วลองทำเองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่จำมาทำ ทำทั้งข้อ เสมือนว่าเป็นการทำครั้งแรก โดยไม่เปิดดู หรือจำเฉลยมาทำ โดยแต่ละข้อที่เคยเป็นปัญหา สามารถทำได้รวดเดียวจบ ในเวลาไม่เกิน 3 นาที แสดงว่าได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว
อีกประเด็นหนึ่ง แล้วข้อที่เคยทำได้โดยไม่ต้องดูคลิป น้องๆสามารถทำซ้ำได้อีกไหมครับ
ได้ครับ แต่ให้แก้ปัญหาข้อที่เคยทำไม่ได้ก่อน แล้วถ้าว่างไม่มีอะไรทำก็ให้ทำซ้ำ จะทำข้อไหนก็ได้ เพื่อทบทวนความรู้และฝึกความชำนาญ
แล้วถ้ามีใครบอกว่าไม่มีเวลาว่าง น้องๆจะบอกเขายังไงครับ
อย่ารอให้มีเวลาว่าง แต่ให้สร้างเวลาว่างขึ้นมาเอง โดยรีบทำสิ่งต่างๆที่ต้องทำให้เสร็จเร็วขึ้น เช่น เคยกินนาน ก็กินให้เร็วขึ้น เคยอาบน้ำนาน ก็อาบให้เร็วขึ้น เคยเล่นเกมนาน ก็เล่นให้น้อยลง เคยนอนเยอะเกินไป ก็นอนให้พอดี แค่นี้ก็ได้เวลาว่างมาแก้ปัญหาแล้ว
แล้วที่น้องๆทำมาทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อความสำเร็จของเราเอง
ถ้าใครไม่ทำตามนี้จะเป็นไงครับ
ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในการเรียน
แล้วถ้าใครทำตามนี้ล่ะครับ
ก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนครับ
สุดท้ายนี้น้องๆมีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกไหมครับ
แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก
เราก็มาดูกันต่อนะครับใน การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับก็หวังว่าน้องๆจะได้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวฮะก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะครับทำมาเพื่อรู้ว่าข้อไหนทำไม่ได้จะได้ตั้งใจฟังโอเคไหมครับเอาละย้ำอีกรอบถ้าใครไม่ทำตามที่พี่ส่ายแนะนำไปในต้นคลิปนะครับยังไงพี่ก็ฟันธงว่าน้องก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าน้องยังดื้อที่จะทำตามที่น้องทำโดยไม่ฟังที่พี่ส่ายแนะนำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่รู้ว่าต้องโทษใครนะโอเคเพราะว่าพี่ก็ได้บอกทุกอย่างที่ถูกต้องไปหมดแล้ว คราวนี้เอาละสำหรับนะครับคนที่ได้ลองทำมาแล้วได้ไม่ได้ไม่รู้แหละนะครับถ้าเกิดว่าน้องทำเองไม่ได้ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ต้องสนใจฟัง เรามาเริ่มกันนะครับ เขาบอกว่า ในห้องมืดนะห้องมืดนะครับห้องมืด เขานำวงล้อจักรยานมาติดก้อนดินน้ำมันเข้าใจว่านี่คือก้อนดินน้ำมัน โอเคเนาะ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า นำไฟฉายนะครับมาเปิดส่องที่ล้อจักรยานนี่คือไฟฉายนะครับส่องแสงไป แล้วมีฉากอยู่ด้านหลังก็คืออันนี้เนาะ มันก็จะเกิดเงาถูกไหมครับตำแหน่งเงาดูเหมือนจะเพี้ยนหน่อยนะตำแหน่งเงามันต้องสอดคล้องกับตำแหน่งดินน้ำมันนะครับดังนั้นตำแหน่งเงาเนี่ยควรจะต้องอยู่แถวๆนี้เนาะ อันนี้เงาอยู่ผิดที่นะแก้หน่อยนะครับภาพไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะ นั้นตำแหน่งเงานะครับพี่ส่ายก็จะประมาณว่าเงาอยู่นี่นะนี่คือเงานะครับที่น้องเห็นอยู่ในรูปพี่วาดตรงนี้นะโอเค เขาบอกว่าจักรยานนะครับมันหมุนด้วยความเร็วรอบคงที่ก็ที่ต่างว่าเป็นโอเมก้าโอเคเนาะ คราวนี้ไฟฉายนะครับมันเปิดปิดเป็นจังหวะมาดูจังหวะเปิดปิดไฟฉายนะครับเขาบอกว่าเปิด 0.1 วิและปิดนะครับ 0.3 วิคราวนี้เรามาฟังครับตรงนี้สำคัญมาก คือจังหวะของไฟฉายเป็นอย่างนี้ครับหมายความว่า พอตอนเริ่มต้นปุ๊บนะครับไฟฉายก็เปิดแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปนะครับเท่ากับ 0.1 วิ โอเคไหมแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะปิดอีก 0.3 วิอันนี้คือปิดนะครับ 0.3 โอเคน้องดูนะจังหวะเป็นแบบนี้นะครับ หมายความว่าตอนนี้นะครับเป็นตอนที่เขาเปิด 0.1 แล้วเขาก็ปิด 0.3 แล้วเขาก็จะทำแบบนี้นะครับซ้ำๆไป โอเคซ้ำๆไปคราวนี้ต้องฟังดีๆนะครับว่า เวลาเขาทำแบบนี้ซ้ำๆไปเนี่ยการซ้ำๆนะครับมันซ้ำๆในจังหวะช่วงเวลาก็คือเมื่อนับรวมนะครับ 0.1 กับ 0.3 เนี่ยแปลว่าช่วงเวลาที่เขาทำซ้ำๆคือ 0.4 น้องฟังดีๆนะ 0.4 วินาทีตัวนี้สำคัญมาก จำไว้ว่าไอ้ที่มันซ้ำๆนะครับมันซ้ำๆในช่วงเวลาให้น้องรู้ว่าเวลานะครับเวลาที่ทำซ้ำๆเนี่ยมันจะบอกเราได้ว่ามันคือคาบเวลานั้นคาบเวลาก็คือเท่ากับ 0.4 วินาที โอเคแต่นี่คือคาบเวลาของใครนี่คือคาบเวลาของไฟฉายนะ นี่คือคาบเวลาของไฟฉายถูกไหมครับ เข้าใจนะ ดังนั้นเนี่ยพอเรารู้คาบเวลาของไฟฉายปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะไปคำนวณนะครับคำถามก็ถามว่าจงหาความเร็วรอบของล้อนี้ถูกไหมฮะว่ามีจำนวนรอบต่อวินาทีเนี่ยเท่าไหร่ ก็คือถามตัวความอะไรความถี่ ถูกต้องไหมเขาถามความถี่ แล้วความถี่สูตรว่าไง ความถี่เท่ากับ 1 ส่วนคาบอะไรคาบเวลา โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องเอา 1 มาตั้งแล้วหารด้วยคาบเวลานะครับก็คือ 0.4 มันจะออกมาเท่ากับ 2.5 รอบต่อวินาทีก็คือเฮิร์ตซ์อย่าลืมนะรอบต่อวินาทีก็คือเฮิร์ตซ์คำตอบก็คือ 2.5 ก็เรียบร้อยละโอเคไหมได้คำตอบข้อนี้มาจบนะครับข้อนี้ไม่มีอะไรนะครับ มาดูต่อในตัวอย่างที่ 2 อันนี้ก็ไม่ยากอีกนะครับ เพราะว่าคือน้องดูนะฮะ เขาให้มวลมานะให้มวลมานะครับ แล้วก็บอกว่า ไอ้แมลงตัวนั้นเนี่ยไปชนใยแมงมุมนะครับ ทำให้ใยแมงมุมสั่นด้วยความถี่ k Hz ตัวนี้ก็คือตัวความถี่นะโอเค แล้วจากนั้นถ้าต้องการให้ใยแมงมุมนะครับสั่นด้วยความถี่เป็นครึ่งหนึ่งของเดิมน้องต้องเข้าใจนะครับแปลว่าอันนี้เป็น f1 แล้วก็บอกว่าให้สั่นนะครับเป็นความถี่ครึ่งหนึ่งของเดิม ก็แปลว่าเขากำลังจะบอกว่า f2 เท่ากับ k ส่วน2โอเคเนาะคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยถามว่าไอ้แมลงเนี่ยจะมีมวลเป็นกี่เท่าของเดิม ก็แปลว่าถามมวลตอนหลัง เราก็ให้ m เนี่ยเป็นมวลตอนแรก น้องก็ต้องโยงความสัมพันธ์ให้ได้ว่าไอ้ความถี่กับมวลนะครับมันเป็นอย่างไร keyword สำคัญคือคำว่าสั่นคำนี้เวลาน้องมาเจอในข้อสอบคำว่าสั่นเนี่ยต้องรู้ว่าคือ simple harmonic พอมันเป็น simple harmonic ก็ต้องไปดูว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องคือมวล แปลว่าน้องต้องรู้ทันทีว่ามันต้องเป็น simple harmonic นะครับของสปริงดังนั้นมันก็จะมีสูตรนะครับว่าคาบเวลาเท่ากับ2 pi square root นะครับ mk พอจากนั้นปุ๊บเนี่ยโจทย์ไปสนใจเรื่องของความถี่ ก็แปลว่าต้องเปลี่ยนค่าเวลาเป็นความถี่ ก็เปลี่ยนค่าเวลาเป็น1ส่วน f น้องก็จะเห็นความสัมพันธ์อย่างชัดเจนว่าไอ้ตัวความถี่ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวมวลเนี่ยมันผกผันกัน ก็เลยขอตั้งสรุปเบื้องต้นก่อนว่า ความถี่นะครับหรือว่ามวลกับความถี่ต้องผกผันกัน ก็จะกลายเป็น square root ของมวลนะครับ ก็จะต้องผกผันกับความถี่เป็นแบบนี้ จากนั้นก็ไปตั้งเป็นอัตราส่วนขึ้นมา โดยที่เราต้องการมวลตอนหลังมวลตอนหลังถูกไหมฮะมวลมีกี่เท่าของตอนแรกเนี่ยก็คือตอนหลังเนี่ยก็คือตั้งว่า m2 ส่วน m1 โอเคเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่ square root ด้วย เท่ากับนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น f1 ส่วนด้วย f2 แล้วจากนั้นเราก็มาแทนค่ากัน f1 เนี่ยให้เป็น k นะครับ เราให้ f1 เป็น k f2 ก็เหลือครึ่งหนึ่งก็เป็น k ส่วน 2 เดี๋ยว k ก็ตัด k โดยอัตโนมัติตีลังกา 2 ขึ้นไป แต่ว่าอันนี้มันติด square root อยู่ไง ก็ต้องยกกำลัง2ด้วย ก็จะกลายเป็นนะครับ พอยกกำลัง2ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็น m2 ส่วนด้วย m1 แต่ว่า m1 เนี่ยน้องต้องแทนค่าด้วย m โอเค พอน้อง คิดเลขมาเนาะ ก็จะกลายเป็นว่าเอาก็ถามว่ากี่เท่าของเดิมใช่ไหมครับก็แปลว่าคำถามจริงๆเนี่ยเขาถาม m2 ส่วน m1 เพราะว่ามันถามว่าเป็นกี่เท่าไง โอเคกี่เท่าคือต้องหารกันดังนั้นอันนี้เป็น m1 ไม่ต้องแทนค่านะเป็น m1 เลยครับเพราะก็ถามเป็นจำนวนเท่าคำตอบคือ4เท่า ก็ได้คำตอบมาเรียบร้อยจบไปในข้อนี้โอเคเนาะเอาละก็ พี่ก็ได้บอกวิธีการหมดแล้วนะครับว่าทำไมข้อนี้จึงต้องเป็น simple นะครับแบบของสปริงนะเพราะว่ามันมีมวลมาให้นะครับแล้วต้องหาความสัมพันธ์ให้เจอ ก็ไม่ได้ยากอะไรถือว่าง่ายข้อนี้นะครับอ่ะจบไปเร็วๆนะครับสำหรับคนที่ทำมาแล้วก็น่าจะเข้าใจนะแล้วก็ลองดูว่าตัวเองติดขัดตรงไหนก็แก้ปัญหาเรียบร้อย ไปดูต่อข้อที่3ครับ ในตัวอย่างที่3นะครับพี่มั่นใจว่าพี่เคยสรุปไปในเนื้อหานะครับการต่อสปริงถ้าใครเคยลองทำมานะครับคือเขาต้องการถามว่า ถ้าเราเอาสปริงนะเขาถามว่าถ้าเราเอาสปริงนะครับเอามวลเนี่ย ไปแขวนที่สปริง2อันต่อกันดังรูปที่2ก็คือให้ดูรูปนี้ โอเคแล้วก็ทำให้มีการสั่นขึ้นลงเหมือนรูปที่1เขาถามว่า โอเมก้าเนี่ยจะเท่าไหร่
ค่ะ
มันมีสูตรอยู่แล้วโอเมก้าเนี่ยนะครับมันเท่ากับเอาพี่อ้างจากสูตรที่เคยสอนไปก่อนสปริงก็คือว่าค่าเวลา
เท่ากับ 2 พาย
เท่ากับ2 พาย square root
square root m ส่วน k
m ส่วน k แต่พอเขาถามโอเมก้าปุ๊บนะครับแปลว่าน้องก็ต้องมีการกลับไปซะหน่อยแปลว่าพี่ก็จะย้ายค่าเวลามานี่นะครับแล้วเอา
ค่ะ ค่ะ
square root m ส่วน k ไปไว้อีกข้างหนึ่งมันก็จะกลายเป็น2พายนะครับ2พายส่วนคาบเวลา
ส่วน k
โอเคไหมเท่ากับนะครับ square root
k ส่วน
k
m
ส่วน m ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละคือโอเมก้า แปลว่าเราได้โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m คราวนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือว่าน้องต้องรู้ว่า ไอ้สปริงนะครับตอนนี้ก็ต่อแบบนี้กันเนี่ยแบบนี้เรียกว่าต่ออะไร
อนุกรม
อนุกรมอนุกรมเนี่ยพี่ส่ายสอนหา k รวมมาแล้วว่า k รวมสูตรว่าไงนะ
เท่ากับผลคูณหารผลรวม
ก็คือเอา k 1คูณ k 2หารด้วยนะครับ k 1บวก k 2คราวนี้เนี่ยเวลาน้องจะคำนวณหาโอเมก้าน้องแค่เอาไอ้ก้อนเนี้ยนะครับ ก้อนเนี้ย ไปแทนนะครับไปแทน
ใน k
ในตรงนี้ใช่ใน k ก็เสร็จละ พอแทนเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องก็แค่นั่งดูนะครับว่าหน้าตาตอบข้อไหน
ข้อสองค่ะ
โอเคข้อ2ถูกต้องครับจบเรียบร้อยไม่มีอะไรเลยข้อนี้นะครับ ก็แค่น้องรู้ว่าสปริงต่ออนุกรมกันก็คิด k แบบที่พี่ส่ายโชว์ดูตรงนี้นะครับแล้วแทนค่าก็จบละ โอเคเนาะพี่ก็ผ่านข้อนี้ไปง่ายๆนะครับคลิปนี้อาจจะไปเร็วหน่อยนะฮะเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ยากเลย ตัวอย่างที่4นะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะทำได้นะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย คือน้องคงจะรู้จักตัวชิงช้าแบบนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้สองอันนี้คือสปริง ไอ้สปริงแบบนี้เนี่ย รู้ไหมต่อแบบนี้ต่อขนานหรืออนุกรม
ต่อขนาน
ต่อขนาน นี่คือภาพการต่อขนาน เหตุผลวิธีการตัดสินว่าต่อขนานหรืออนุกรมก็ตัดสินแบบนี้นะครับว่าถ้าน้ำหนักไปกระทำปุ๊บเนี่ยแล้วสปริงทั้งสองตัวจะยืดตัวพร้อมกันไหมคำตอบคือใช่
ค่ะ
ถูกไหมฮะมันจะไม่ยืดตัวแบบฝั่งหนึ่งยืดก่อนและอีกฝั่งไม่ยืดนะดังนั้นการที่สปริงตอบสนองต่อแรงภายนอกพร้อมกันเนี่ยเราเรียกว่าต่อขนาน โอเคนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีข้างบนนะครับสมมติพี่ส่ายมีสปริงน้องต้องตอบคำถามนี้พี่ได้นะว่าสมมติมีสปริงแล้วก็ไอ้สปริงตัวเนี้ยเป็นสปริงตัวที่แข็งแรงแข็งแรงมากอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสปริงที่แข็งแรงน้อย แล้วถ้าเกิดเราออกแรงดึงมันปุ๊บเนี่ยน้องว่าไอ้ตัวที่1ซึ่งแข็งแรงมากกับไอ้ตัวที่2ซึ่งแข็งแรงน้อยเนี่ยตัวไหนจะตอบสนองต่อแรงดึงก่อน
สองค่ะ
ใช่เพราะตัวที่แข็งแรงน้อยเนี่ยจะตอบสนองต่อแรงดึงก่อนแล้วพอตัวที่แข็งแรงน้อยมันไม่ไหวมันก็จะส่งผลต่อตัวที่1นะครับซึ่งจะตอบสนองต่อแรงนั้นทีหลัง
ทีหลัง
ดังนั้นไอ้แบบนี้เนี่ยคำว่าตอบสนองคือการยืดนั่นแหละนะครับการยืดการหดแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยก่อนหมายความว่ายืดก่อน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือยืดทีหลังดังนั้นการที่มันตอบสนองโดยการแสดงการยืดไม่พร้อมกันเนี่ยเราเรียกว่าการตอบนี้คือการต่อแบบอนุกรม โอเคนะแล้วต้องมีตัวหนึ่งยืดก่อนแล้วอีกตัวหนึ่งจึงยืดตาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่ตัวแรกเนี่ยหมดแรงจะสู้โอเค ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นกรณีแบบภาพนี้ก็คือเป็นการต่อแบบขนานเพราะว่าเมื่อออกแรงกระทำปุ๊บมันยืดพร้อมกันนั้นการต่อขนานก็จะมีสูตรในการหา
ค่ะ
K รวมถูกไหม
ค่ะ
K รวมทำไงครับ
รวม K เลย
K รวมให้รวม K ดังนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าแต่ละอันนะครับสปริงแต่ละอันใช่
K สอง K หนึ่ง
K1 กับ K2 แปลว่ามันก็คือ200บวก 200โอเคเนาะก็จะกลายเป็น400นี่คือค่า
ค่ะ
K รวมนิวตันต่อเมตร คราวนี้คำถามนะครับก็ถามว่าถ้ามันไปแกว่งเนี่ยคำว่าแกว่งเนี่ยต้องรู้ละมันคือ simple harmonic โอเค ความถี่เท่าไหร่ก็ถามตัว f เนาะ
ค่ะ
โอเค ก็อ้างจากสูตรค่าเวลาเท่ากับ2 pi square root นะครับ mk จากนั้นถ้าเราต้องการความถี่ก็ตีลังกา2ข้างพร้อมกันเป็น1ส่วน
สองพาย square root K ส่วน
2 pi square root
M
rk ส่วน m โอเคเราก็จะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดฝืนไปต่อนะครับไส้แตกเพราะว่าข้อนี้นะครับ คือน้องต้องเข้าใจว่าไอ้สูตรที่ตั้งมานะครับมันใช้สำหรับการสั่น โอเค แต่ทั้งการสั่นและการแกว่งนะครับก็คือ simple harmonic แหละนะครับข้อนี้มีคำว่าแกว่ง ทั้งแกว่งและก็สั่นนะครับมีค่าเท่ากับการที่แบบ simple harmonic แต่เราต้องแยกดีๆนะข้อนี้นะครับมันเป็น simple harmonic ของการแกว่งแปลว่าต้องไปคิดแบบตุ้มนาฬิกา ตุ้มนาฬิกา โอเค พอคิดตุ้มนาฬิกาปุ๊บเนี่ยสูตรมันไม่ใช่แบบนี้ไงคือข้อนี้เนี่ยเขาหลอกว่าเป็นสปริงนั่นแหละเพื่อเข้าใจว่าต้องไปใช้สูตรของสปริง
ค่ะ
แต่มันคือของตุ้มนาฬิกาดังนั้นของตุ้มนาฬิกาด้วยวิธีการคิดคล้ายๆกันนะครับเราก็จะได้ตัวความถี่ว่าความถี่นะครับเท่ากับ2พายเหมือนกันเปลี่ยน k ค่าคงที่ให้กลายเป็นค่า g
ต้องเป็น1/2พาย
1ส่วน2พายโทษที1ส่วน2พายนะครับ1ส่วน2พาย square root นะครับแล้วก็เป็น g ส่วน
G ส่วน L
l แต่คราวนี้ l ของมันต้องระวังนะ l ต้องเป็นความยาวขนาดแกว่ง ซึ่งความยาวขนาดแกว่งนั้นนะต้องเกิดจากเอฟเฟกต์ของมวล 40 กิโลกรัมเข้ามาร่วมด้วยนะน้องต้องดูว่าไอ้
อืม
สปริงของเราเนี่ยครับมันยาวตั้งต้นเนี่ย1เมตร1เมตร แต่ต้องไม่ลืมว่ามันมีการยืดตัวเนื่องจากน้ำหนักอีกเท่ากับ x
ค่ะ
นั้นต้องคิด x ตัวนี้ด้วย
อืม
ดังนั้น x นะครับ x เท่ากับ f ส่วน k f ก็คือ mg ก็คือ 400 เพราะว่าคนมีมวล 40 กิโลกรัม ส่วน k นั้นต้องเป็น k รวมที่เราหาไว้คือ 400 โอเค
ค่ะ
งั้นพอเราตัดกันปุ๊บนะครับ ก็จะได้มาว่าเท่ากับเลข 1 ถูกไหม
หนึ่งค่ะ
พอ 1 ปุ๊บเนี่ยแปลว่าถ้าตรงนี้มันยืด1เนี่ยนะครับ กับความยาวเดิมอีก1เนี่ย ความยาวจริงๆคือเท่าไหร่ 2 ดังนั้นแปลว่าต้องแทนค่า
ค่ะ
L ด้วย 2 ก็จะกลายเป็น1ส่วน2พายนะครับ G เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ 10นะ
10
และ L 2ก็จะได้คำตอบคือข้อ
อืม
2 โอเค
ค่ะ
นี่คือข้อที่ต้องระวังข้อนี้นะครับ โอเค ก็ดักควายนะฮะ เขียนด้วยนะ ดักควาย ก็ได้ไปหลายตัวนะครับ เอาล่ะข้อนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ง่ายๆนะครับ ทุกคนก็น่าจะทำได้ มันก็เป็นตุ้มนาฬิกานะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยมันมีคำว่าแกว่ง เราก็มาสูตรเดิมนะ คือเขาบอกเห็นไหม เรเดียนต่อวิเนี่ยคือโอเมก้า น้องก็ตั้งสูตรโอเมก้าขึ้นมา โอเมก้านะครับ เท่ากับนะ square root อะไรนะ g ส่วน L
G ส่วน L
g ส่วน L นะครับ และจากนั้นเนี่ยเขาถามว่า จงหานะครับ แรงดึงดูดนะ แรงดึงดูดบนดาวดวงนี้ เข้าใจว่าอันนี้ถามตัวความเร่งสนามโน้มถ่วงนี่แหละ
ค่ะ
โอเค ดังนั้น g ตัวนี้นะครับ มันอยู่บนดวงดาว ดังนั้นพี่ก็เลยเขียนเป็น g แดดละกัน จะได้เข้าใจว่าไม่ใช่
ค่ะ
g โลก
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป โอเมก้าก็คือ4พาย
สี่พาย
โอเค แล้วเราก็ยกทั้งสองรอไว้ ก็จะกลายเป็น g แดดที่เขาถาม
G dash
ส่วนไอ้ความยาวนะครับ เขาบอกว่า
0.5 เมตร
ถ้าก้านความยาวของจุดที่ยึดถึงตุ้มก็ถูกต้องคือความยาว เพราะว่านี่คือเพดาน นี่คือจุดที่ยึดนะครับ แล้วก้านความยาวคือวัดจากนี่ไปนี่เป็นก้าน
ค่ะ
อย่างนี้ ตรงนี้แหละไอ้ที่เขาบอกว่า 0.5 เมตรเนี่ยคือตรงนี้ 0.5 เมตร
อืม ค่ะ
มันก็คือ L และนี่ก็คือน้ำหนักที่ถ่วง โอเค ก็ใส่เข้าไป 0.5 ก็คือ1ส่วน
1/2
2ถูกไหมฮะ ย้ายขึ้นไป ปั้งเข้าไป อันนี้กำลัง2ก่อน
16พายกำลังสอง
16 พายกำลัง2แล้วคูณกับอีก1ส่วน
1/2
2ก็จะเท่ากับค่า g นะครับ ตัดเนาะ
ได้8พายกำลังสอง
โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จบไปข้อนี้ เวลาน้องทำโจทย์นะครับ Simple Harmonic เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยโจทย์โดยทั่วไปใน PAT3 นะครับไม่แกว่งก็สั่นแค่นั้นแหละ แล้วพอเราดูจากโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาเป็นการแกว่ง พอการแกว่งปุ๊บเนี่ยน้องก็ตั้งเลยว่าคาบเวลาของมันนะครับเท่ากับ 2 pi square root
เท่ากับ 2 พาย square root L ส่วน G
L ส่วน G จากนั้นเนี่ยแค่อ่านโจทย์ดีๆว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องการวัดผลเราเรื่องอะไรนะครับ เขาคือน้องดูดีๆนะว่าเรื่องราวเนี่ยต้องดูดีๆว่ามันเป็นลูกตุ้มโลหะความหนาแน่นเป็น n นะครับแล้วจากนั้นเขาก็บอกว่า เขาจะเปลี่ยนเป็นลูกตุ้มอะไร ลูกตุ้มไม้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค คือมีการใช้ลูกตุ้มนะครับ2อัน อันแรกเนี่ยเป็นลูกตุ้มโลหะอีกอันหนึ่งเป็นลูกตุ้มไม้ โอเคซึ่ง ความหนาแน่นเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหม ดูออกไหมเขาบอกลูกตุ้มโลหะนะครับมีความหนาแน่นเป็น n เท่าของไม้
ค่ะ
แสดงว่าความหนาแน่นไม่เท่ากันแต่มันไม่เกี่ยวไง
ค่ะ มันไม่
คือถ้าดูจากสูตรแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันไม่มีตัวความหนาแน่น
ค่ะ
โอเคถ้ามันไม่มีความหนาแน่นก็แปลว่าความหนาแน่นนะครับที่ไม่เท่ากันไม่มีผลฮะ พอไม่มีผลปุ๊บแปลว่าถ้าเขาต้องเอาไปสั่นนะครับด้วยทุกอย่างที่เหมือนเดิมนะดูจากข้อมูลนะครับเนี่ยเส้นได้
ค่ะ เบา ยาวเท่าเดิม
เส้นได้ยาวเท่ากันถูกไหม
อืม
L เท่ากัน G ไงเท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าทดลองในบริเวณเดียวกันนะครับ
เท่ากัน
โอเคจบงั้นต้องตอบว่า ความถี่ต้องเป็นไงกัน
เท่ากันค่ะ
เท่ากันถูกต้องเพราะว่าคาบเวลาเท่ากัน คาบเวลาออกมาเท่ากันอยู่ละถ้าคาบเวลาเท่ากันปุ๊บเราตีลังกาก็จะได้ความถี่ที่เท่ากัน
ค่ะ
จบเรียบร้อยข้อนี้ อ่ะโอเคนะครับมาดูข้อสุดท้าย ก็เป็นการแกว่งนะครับของตุ้มนาฬิกาตั้งขึ้นมาเลยครับว่าคาบเวลาเท่ากับ2 พาย square root
Square root L ส่วน G
L ส่วน G คราวนี้เนี่ยจากข้อมูลโจทย์เขาบอกว่า คาบเวลาเนี่ยคาบเวลาของลูกตุ้มเนี่ยนะครับมันลดลงเป็นครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับบนผิวโลก
ค่ะ
โอเคก็แปลว่าเราก็ตั้งว่านะครับว่าให้ของโลกเนี่ยนะฮะเป็นหมายเลขหนึ่งนะแล้วอีกอันหนึ่งทดลองที่ดาวดวงหนึ่งนะครับดาวก็เป็นหมายเลข2เรามาตั้งตัวแปรก่อนจะได้ไม่สับสน โอเค ที่ผิวโลกเนี่ยเราให้เป็น G1 นะซึ่งเท่ากับตัว G แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยที่ผิวดาวดวงนั้นนะครับให้เป็น G2 เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้เพียงแต่ว่าคาบเวลานะครับ ลดลงเป็นครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับผิวโลกแปลว่าให้โลกนะครับ T1 เนี่ยนะครับ ให้เป็น T เดียวแล้ว T2 เนี่ยต้องลดลงก็คือ T ส่วนอะไร
T ส่วนสอง
โอเคพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับมันก็เป็นเรื่องของ T กับ G
ค่ะ
เราก็เลยไปดูจากสูตรนะครับว่า T กับ G สัมพันธ์กันอย่างไร โอเคเราก็เห็นว่ามันผกผันกัน
ผกผันกัน
เราก็ได้ข้อสรุปว่า Square root ของ g นะครับก็จะผกผันกับคาบเวลา เพื่อจะตั้งเป็นอัตราส่วนว่า square root นะครับเราอยากรู้ g 2เราก็ตั้ง g 2ขึ้นมา
T สองส่วน G หนึ่ง
ส่วนด้วย g 1เท่ากับนะครับ
T หนึ่ง
t ส่วนด้วย
ส่วนด้วย T สอง
t 2แล้วเราก็แทนค่านะครับ t 1ก็แทนค่าด้วย t
T
t 2ก็แทนค่าด้วย t ส่วน
T ส่วนสอง
2 มันก็ t ตัด t เนาะ
ค่ะ
ตีลังกาปุ๊บกลายเป็น 2 ยกกำลัง2
ได้สอง
2ข้าง
สี่
ก็จะกลายเป็น g 2ส่วน g 1 นะครับเท่ากับ4อะไร
G หนึ่งเท่ากับสี่
4เท่า แล้วที่ดาวดวงนั้นนะครับที่ดาวดวงนั้นก็จะมีความเร่งเป็น4เท่านะครับของบนโลก
ค่ะ
ตอบข้อ
ข้อสามค่ะ
3ครับเพิ่มขึ้นเป็น4เท่าก็น้องครับจบไปเรียบร้อยไม่มีอะไรมากดังนั้นพี่ขอแนะนำว่าเรื่องของ Simple Harmonic เป็นโจทย์ที่ง่ายนะครับหน้าที่น้องคือแค่ดูว่ามันสั่นหรือมันแกว่งนะครับ เพื่อจะได้เลือกใช้สูตรของตุ้มนาฬิกาหรือว่าสปริงนะครับให้ถูกต้องตามกรณีและจากนั้นก็อย่าลืมนะครับอ่ะมาทวนหน่อยสิในกรณีที่มันเป็นการสั่นนะครับกับการแกว่งเนี่ยสูตรมันจะไม่เหมือนกันพี่ตั้งสูตรนะครับของตัวคาบเวลาถ้าสั่นก็คือ 2 pi square root
สองพาย square root m ส่วน k
m ส่วน k ถ้าเป็นการแกว่งก็คือ t เท่ากับ2 pi square root
สอง พาย square root l ส่วน g
l ส่วน g จากนั้นถ้าน้องต้องการอยากจะรู้ความถี่ความถี่ก็แค่ตีลังกา
ก็เป็นหนึ่งส่วนสองพาย square root k ส่วน m
โอเคไหมตีลังกาถ้าเกิดน้องอยากรู้โอเมก้ามันจะเป็น2 pi f ก็ได้ก็ใช้ f ตัวนี้ถูกไหมหรือก็จะใช้เป็น2
ค่ะ
pi ส่วนอะไร
สองพายส่วน t
ก็ได้ถูกไหมครับโอเคนะส่วนในเรื่องสปริงก็ระวังดีๆนะครับว่าตัว
ค่ะ
k ตัวนี้ว่าเป็นการต่ออนุกรมหรือขนาน
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองพี่ว่าก็ไม่มีอะไรมากอ่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแบบง่ายๆสบายๆนะครับเจอกับพี่ในคลิปต่อไปก็หวังว่าจะได้ไปทำการทบทวนในข้อที่ไม่ได้นะครับพร้อมกับทำซ้ำโดยเวลาไม่เกิน3นาทีแต่จริงๆแล้วโจทย์ชุดนี้ทำยังไงก็ไม่น่าจะเกินพี่ว่าสัก1นาทีก็หรูแล้วนะฮะโอเคเนาะอ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แค่เรียนเป็น เรียนถูกวิธี เรียนอะไรก็ไม่ยาก